การทำโคกหนองนาในรูปแบบของดิฉันนะคะก็เราจะ แบ่งสัดส่วนของพื้นที่นะคะเป็น 30 30 30 แล้วก็ 10 นะคะ 10% ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราจะ สร้างที่อยู่อาศัย ส่วน 30% เป็นพื้นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ ในการเกษตร แล้วก็ 30% อีกก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นโคกที่จะปลูก ป่า 5 ระดับ ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะคะแล้วก็อีก 30% ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะปลูกข้าวไว้บริโภคนะคะ ก็พืชผัก ไม้ผลที่เราปลูกในพื้นที่เราก็จะเน้น ปลูกพืชตามภูมิสังคมของพื้นที่ของดิฉันเองนะคะเพราะว่า เพื่อที่จะประสบผลสำเร็จต้องปลูกพืชที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ อย่างเช่นมะปรางแล้วก็ หมาก แล้วก็มะพร้าวกล้วยนะคะ ตามภูมิสังคมก็คือ พื้นที่เราสามารถปลูกอะไรได้ที่เจริญเติบโตดีเราก็จะต้องเลือกปลูกสิ่งนั้นนะคะถ้าเราไปปลูกฝืนธรรมชาติก็จะไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ
ค่ะสูตรที่พี่พรรณีได้พูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะเป็นสูตรเฉพาะสำหรับคนที่จะทำเกี่ยวกับเกษตรโคกหนองนาโมเดลไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ละพื้นที่ภูมิสังคมแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นพืชที่เราจะปลูกเราต้องปลูกตามภูมิสังคมของตนเองนะคะ เป็นการออกแบบ โคกหนองนาจะออกแบบตามภูมิสังคมค่ะ การ มาทำโคกหนองนานะคะก็จะ ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของเราได้ ดีมากนะคะได้จริงๆคือการสร้างความมั่นคงทางอาหารการที่เราได้ปลูกพืช3อย่างประโยชน์4อย่างปลูกป่า5ระดับนะคะ ไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินก็จะเป็นพวกจำพวกพืชผักนะคะที่เราใช้บริโภคในครัวเรือนทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็จะสร้างความมั่นคงทางอาหารทำให้เราพอกินนะคะ แล้วก็ ป่าใช้ป่าอยู่นะคะก็จะเป็นพวกไม้ผลไม้สูงนะคะที่จะไม้ผลก็จะ ทำให้เรา มีผลไม้บริโภคแล้วก็ สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนของเราได้ส่วนไม้ใช้ก็จะเป็นไม้ สูงที่เราสามารถนำมาใช้เป็น ประกอบเป็นสร้างบ้านสร้าง โรงเรือนเลี้ยงสัตว์อะไรเนี่ยก็จะเป็น ไม้ใช้ในโครงการโคกหนองนาของเราก็จะตอบโจทย์ได้ ดีมากในการที่จะ ใช้ในชีวิตของเราได้จริงๆนะคะ
ค่ะดีกว่าการทำรูปแบบของการทำเกษตรอย่างเดียวยังไงบ้างคะพี่พรรณีคะ
ค่ะ จะแตกต่างกันมากเพราะว่าถ้าเราทำเกษตรเชิงเดี่ยวเมื่อก่อนดิฉันก็เคยทำมาแล้วซึ่งมัน รายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะเพราะว่าเราต้องรอรายได้จากการขายข้าว ปีละครั้งนะคะแต่ถ้าเราทำแบบโคกหนองนาอย่างนี้นะคะ เราจะสามารถ พอกินมีอาหารมีความมั่นคงทางอาหารมีอาหารกินบริโภคในครัวเรือนอย่างเพียงพอแล้วก็สามารถสร้างรายได้ทุกวันค่ะ จะมีรายได้ทุกวันจากผลผลิตพืชผักผลไม้นะคะ แล้วก็การเลี้ยงสัตว์รวมไปถึงการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ ก็จะ มีรายได้แตกต่างกันมากจากที่ดิฉันเคยทำ ปลูกพืชปลูกข้าวอย่างเดียวน่ะปีหนึ่งก็จะได้รายได้จากการ จำหน่ายข้าวได้แค่ 2-3 หมื่นนะคะแต่ว่า มาเปรียบเทียบ รายได้จากการที่เรา ทำโคกหนองนาน่ะ มันแตกต่างกันมากค่ะ มีความสุขที่สามารถเป็นพื้นที่ที่ ให้ผู้อื่นได้มาเรียนรู้เป็นต้นแบบนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้นะคะแล้วก็ภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญเมื่อครั้งที่ท่านดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้มาตรวจเยี่ยมพื้นที่นะคะให้กำลังใจนะคะแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษให้ใช้พื้นที่ แห่งนี้เป็น ศูนย์ที่ใช้ฝึกอบรมโครงการโคกหนองนาพชนะคะเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ ท่านใดที่สนใจที่จะศึกษาเรียนรู้ก็มาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ศูนย์การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลจังหวัดศรีสะเกษที่บ้านเตาเหล็กตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะหรือ สะดวกที่จะติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0931735956 ค่ะพรรณี ต้อไธสงนะคะ